สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า หน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทาง แล้วก็กราบขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาทักทายหน่อย แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ส่งของขวัญส่งดอกไม้มาเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วที่กลับมาเมืองไทย บ้านอยู่ไทย ยินดีต้อนรับเข้าบ้านที่เมืองไทยเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หน่อยพามาเฮ็ดอันนี้กินจ้า โอ้ยสิขวมอ่ะ อันนี้ป่นปลาดุกจ้า ป่นปลาดุกปิ้ง แล้วก็ส้มหมูใส่หนัง ส้มหมูนี่หน่อยเฮ็ดเองเด้อจ้าพี่น้อง หน่อยอยากเฮ็ดแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดจ้าพี่น้องจ้า แล้วอันนี้ก็สิเป็นปิ้งปลาดุกนั่นแหละจ้า ที่เหลือจากนี้ก็สิเอามาแห้น เสียดายจ้าพี่น้องจ้า บาดนี้ก็สิมีพริก มีกระเทียม ผักอันนี้หน่อยบ่ฮู้ว่าผักหยังแม่จ้า คันแม่ได้เบิ่งอยู่แม่บอกหน่อยแน่ นี่ผักอีหยัง บ้านเฮาเอิ้นผักหยังเนาะจ้า แล้วก็มีผักก้านจอง แล้วก็มีต้นกระชายอ่อนมากินกับตำป่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้า ก่อนสิกินเฮาไปเข้าครัวช่วงเฮ็ดกินง่ายๆสไตล์หน่อยก่อนจ้าพี่น้องจ้า คั่วหอมคั่วกระเทียมนี่หน่อยสิใส่น้ำไปหน่อยนึงเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำไปหน่อยนึงให้เพิ่นสุกเร็วนะจ๊ะ อันนี้น้ำแห้งแล้ว ใส่น้ำไปจักหน่อยกะว่าเพิ่นสุกจ้ะ นี่แห้งเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็คั่วขึ้นมาจักหน่อยก็รอเพิ่นแห้งจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า บาดนี้เฮาก็สิมาใส่ข้าวนะ วันนี้ข้าวก่ำนะคะ มาจ้า บาดนี้เฮาก็สิมาใส่ข้าวจ้ะพี่น้อง ใส่ให้ไอฮ้อนออกจ้า คิดฮอดข้าวก่ำหลาย <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ปั้นโจ๊ะจ้า โอเคจ้า บาดนี้หน่อยก็สิพามาเฮ็ดตำป่น อันนี้สิเป็นปลาดุกย่างเด้อจ้า ปิ้งปลาดุกซื้อมาแล้วก็มาแกะจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็อันนี้ก็พริกที่เฮาคั่วเนาะจ้า เครื่องก็บ่มีหยังหลาย คือจั่งหน่อยบอกเครื่องปรุงหน่อยสิมีแค่น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นผงนัวแล้วก็เกลือหน่อยนึง อันนี้สิเป็นน้ำต้มสุกเด้อจ้าพี่น้อง มาตำบักพริกกันก่อนเฮา <laughs> ตำพริกที่เราคั่วก่อน มาจ้ะ นี่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> นี่จ้ะ หน่อยสิบ่ตำละเอียดเด้อจ้าพี่น้อง โคโลเคเล่นะคะ ให้เราได้เคี้ยว บาดนี้ก็สิเอาปลาลงเด้อจ้า บาดนี้ นี่ เอาเนื้อปลาดุกเราลงโลด นี่จ้า ตำบาดทีนี้ หอมจ้ะพี่น้องจ้า พอเอาอันปลาดุกปิ้งมาตำก็สิหอม <laughs> หน่อยมักกินจังซี่จ้ะพี่น้อง ปลาดุกก็สิบ่ตำละเอียดคือกันจ้า ก็จะตำแบบว่าเป็นโคโลเคเล่เหมือนกันเนาะจ้า พอได้หยำ พอได้เห็นตอน เห็นตอน เห็นเนื้อเห็นหนัง ผู้เฒ่าว่า โอเค บาดนี้เฮาก็สิมาปรุงเด้อจ้า อันดับแรกก็น้ำปลาร้าเลยจ้าพี่น้องจ้า น้ำปลาแดก อารัมเสียดาย เอาน้ำต้มล้าง <laughs> เป็นบ่ ผู้ใดเป็น เสียดายแล้วนะ เสียดายน้ำปลาร้า น้ำอันปลานี่เฮา นี่จ้ะ ล้างลงแบบนี้โลด <laughs> ใส่น้ำไปอีกหน่อย สิบ่ใส่น้ำหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าหน่อยกินกับข้าวเหนียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือ แล้วก็ผงนัว เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า มา มันก็สิยั่วใส่กันเลยเด้อบาดนี้ มาจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ก็สิเป็นแคนๆแบบนี้ มา บาดนี้ก็สิขอชิมแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ขอชิมนิดนึงนะคะ อื้อหือ พี่น้อง แซ่บจังซี่เลยจ้ะ เฮ้ย บัดนี้ก็สิมาใส่ บ่มีหยังหลายจ้ะ ผัก เพราะว่าเพิ่นมีอันนี้อยู่แล้วนะ ก็สิใส่แค่ต้นหอมเนาะจ้ะ แบบนี้เลย บ้านๆ มีแต่ความเป็นบ้านๆ <laughs> ง่ายๆ สไตล์หน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ง่ายๆ จ้ะ เรียบร้อย เป็นศิลปะแขนงหนึ่ง หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า โอเคจ้า พี่น้องจ้า ไปพ้อกันอยู่พาข้าวจ้า เป็นจังได๋จ้าพี่น้อง ง่ายบ่ ง่ายๆ เนาะ เฮ็ดกินสไตล์หน่อยนี่จ้าพี่น้องจ้า วันนี้เรากินกับ จ๊ะเอ๋ ข้าวก่ำ คึดฮอดข้าวก่ำแฮง บ่ได้กินโดนจ้าพี่น้อง มาจ้า บ่เว้าหลายแล้ว มากิน โอ๊ย กล้องก็สิสั่นแน่เด้อจ้า <laughs> ตั้งกล้องไว้เทิงโต๊ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มา คำแรกก็สิคุยตำป่นจ้าพี่น้อง ขั่วหอม ขั่วกระเทียมเนาะ หอมๆ อื้อหือ แซ่บครับ <laughs> ว่ามันอ่อนกับแก่อยู่ติ พี่น้องจ๋า ผักนี่หน่อยแช่ไอ้นี่เด้อจ้า หน่อยแช่เบกกิ้งโซดาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คันพี่น้องบ่มี พี่น้องก็แช่เกลือไว้จักครึ่งชั่วโมงเนาะจ้า แดดแง่ตา เหงื่อก็เริ่มออก โทษจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน ส้มหมู ส้มหมูใส่หนัง นี่จ้า หนังก็บ่ได้ตัด อยากหลาย อื้อหือ นัวครับ อื้อหือ นัวครับ นัวเนี่ย แซ่บ แซ่บครับ มาจ้ะ สะใจ <laughs> พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่บ่ว่าสิอยู่ในต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศเนาะจ้ะ คันท่านใดสนใจอยากมีบ้านงามๆ ราคาถูกมาก แค่หิ้วกระเป๋าก็เข้าไปอยู่ได้เลย เพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์ มีทุกอย่างครบจ้ะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ ครบจ้ะ เดี๋ยวหน่อยสิขึ้นรูปให้อยู่ในท้ายคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ราคาถูกมาก บ้านสวยมาก ราคาถูกมากจ้ะพี่น้องจ้ะ 73 ตารางวา สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ พร้อมโอนจ้ะพี่น้อง ราคาถูกมาก หน่อยบอกเลยจ้ะ เดี๋ยวคันพี่น้องท่านใดสนใจเด้อจ้ะ แท็กหน่อยมา อยู่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อนาคตเชียงใหม่เพิ่นสิมีคาสิโนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วสนามบินแห่งที่ 2 ก็กำลังขึ้นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คันพี่น้องผู้ใดสนใจทักหน่อยมา รับรองว่าบ่แพง หน่อยบอกเลยว่าไม่แพง คือได้ฟรีเลยจ้ะพี่น้อง บ้านสวยมาก บ่ได้อยู่แล้วจ้า <laughs> เจ้าของเฒ่าแล้วบ่ได้อยู่แล้วจ้าพี่น้องจ๋า ก็เลยอยากส่งต่อ อยากให้พี่น้องที่รักบ้านจริงๆ เนาะจ้า ก็เลยสิมาบอกต่ออันพี่น้องกันเองเนาะจ้าพี่น้องจ๋า บ้านงามอีหลีจ้า ถ้าเบิ่งอยู่ในท้ายคลิปเลยจ้าพี่น้องจ๋า สนใจทักหน่อยเข้ามาเลยจ้า พร้อมโอนเด้อจ้า พร้อมโอนโฉนดลอยจ้าพี่น้อง <laughs> แบบ จะได้ไหมยัง ข้าวก่ำก็นิ่มๆ พี่น้องถามหลาย โอ้ย ยามใดสิกลับ อยากเห็นละคร สิเซาเล่นละครแล้วบ่ ว่าซั่น จะเซาเล่น โอ้ บ่เซาดอกจ้าพี่น้องจ๋า นั่นเป็นอาชีพของหน่อยเนาะจ้า ละครคืออาชีพของหน่อยเนาะจ้า ส่วนครีมก็เป็น ส่วนครีม NBF ก็เป็นแบรนด์ของหน่อย NB ย่อมาจากหน่อยบางรัก หรือว่าหน่อยบารักเนาะจ้า สามีหน่อยชื่อบารักเนาะจ้า จ้า หน่อยบารักหรือหน่อยบางรักเนาะจ้า เป็นชื่อของหน่อย แล้วช่องนี้เป็นช่องของหน่อยเด้อจ้า มีพี่น้องถามมาหลายว่าช่องนี้เป็นช่องพี่หน่อยอีหลีบ่ ช่องของพี่หน่อยอีหลีจ้า ให้สังเกตจังซี่จ้า คันคนติดตามหน่อย แล้วก็บ่มีการเคลื่อนไหวอีหยังหลาย บ่มีการตอบคอมเมนต์อีหยังหลาย นั่นคือช่องปลอม แต่ว่าของหน่อยช่องแท้ เพราะว่าอยู่หน้าโปรไฟล์หน่อยสิมีไอดีไลน์ขึ้นให้นำเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็พี่น้องที่สั่งครีมสั่งของ ชื่อบัญชีก็สิเป็นชื่ออุ่นเรือนราโชติ นี่คือชื่อหน่อยเนาะจ้า ถ้าเป็นบัญชีอื่นห้ามโอน ห้ามสั่งกับเขาเด็ดขาดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เนาะจ้า ให้เบิ่งว่าเป็นชื่อหน่อยอุ่นเรือน บ่แม่นหน่อยอุ่นเรือนจ้า เป็นอุ่นเรือนราโชติเนาะจ้า ชื่อหน่อย หน่อยนี่เป็นชื่อเล่นของหน่อยเนาะจ้า อุ่นเรือนราโชตินั่นคือชื่อเต็มของหน่อยเนาะจ้า ชื่อบัญชีก็เป็นอุ่นเรือนราโชติ อันนั้นจังโอนเด้อจ้าพี่น้อง จังสั่งเด้อจ้า แซ่บ ลูกสาวคนนี้เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ ย่องกับของ จ้ะ รสชาติของไผของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่รสชาติของหน่อยก็แซ่บเนาะจ้ะ พี่น้องคนดูหลายสิว่า โอ๊ย บ่แซ่บก็ได้เนาะ แต่ว่าหน่อยแซ่บ เพราะว่ารสชาติของหน่อย หนังลืมหั่น ฟัน แซ่บทุกอย่าง คือแบบแซ่บทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋า ได้กินข้าวเหนียว อันนี้ก็สิเป็นหนัง นี่จ้ะ เป็นหนังเป็นหางเพิ่น เป็นก้างน้อย แต่ว่าหน่อยเสียดาย แข้วยังดีอยู่ แม่ว่าแข้วดีๆ ยำเพื่อแม่แหน่เด้อ ว่าซั่น เพื่อจ้ะแม่จ๋า เพื่อทุกคลิป <laughs> หาอย่าง ตำพริกก็บ่แหลก คุณนายบอกจะเอาไปขยำ กินได้แต่หัวจ้ะ ต้นเพิ่นแก่ หัวเพิ่นก็บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่อันหนังท้องเพิ่นนี่ล่ะ กับครีบจ้ะ มา กินอีกคำหนึ่งจ้ะ แดดกับแง่ตา คิดฮอดผักแวนเนาะจ้ะ ผักอันนี้ <laughs> ก็สิตระกูลเดียวกับพวกผักแวนจ้ะ โอเคเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้หน่อยมาพากินข้าวแค่นี้จ้ะพี่น้องจ้า แล้วกะพี่น้องอย่าลืมเบิ่งอยู่ท้ายคลิปเด้อจ้า สิมีบ้านงามๆ หน่อยอยากส่งต่อ หน่อยอยากหาเจ้าของบ้านคนใหม่ที่ฮักบ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าบ้านดีมากเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้บ่ได้อยู่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า ต้องการสิส่งต่อ ถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยจ้ะ ทุกอย่างมีครบจ้ะพี่น้องจ้า โอเคเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปแค่นี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ หน่อยรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย